สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเป็นพนักงาน มีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ ไม่เคยจะมีที่ไหนปกติเลย แจ้งข้อความที่เหลือในโทรศัพท์ ว่าทุกคน มืดจัง แล้วไม่หน้าจอ เราเดินแล้วมันใสๆอย่างเงี้ย
Welcome to your very first night as a Toy Time Night Shift employee.
ยินดีต้อนรับสู่คืนแรกของคุณในฐานะพนักงานกะกลางคืนของ
You will be working here for 3 nights to help package toys and clean up the factory.
ทรอ ย คุณจะทำงานที่นี่เป็นเวลา3 คืนเพื่อช่วยใน
This factory used to be utilized a lot, but was shut down a couple years ago
แต่ ถูกปิดเมื่อ2 ปี ก่อนหลังจากเกิด
after an incident.
เหตุการณ์
We're having you work in it due to our other factories being at full capacity because of our high demand.
เราก็กำลังให้คุณทำงานอยู่ ในนั้นเนื่องจากโรงงานอื่นๆของเราอยู่ที่ จุด
Your first task is to package any toys that appear on the TV.
งานของคุณคือการบรรจุของเล่นอ่ะฮะโอ้โห วันนี้เรามาบรรจุของเล่นนะครับ ดูเหมือนจะง่ายมาก เหรอ ง่ายเหรอ เราว่าไม่นะ อ้าว แถว B จรวด นี่ไงทุกคน หยิบของ ไป เอาไปแพ็ค เจ็บก็เอามาใส่นี่หรอ เยี่ยม ไปเลย ไปแล้ว ของเล่นกำลังไป เสียงอะไรอ่ะ มีเสียงแปลกๆออกมาจากภายในโรงงาน นั่นสิ ไม่ต้องไปดูหรอก เป็ด A เอาปิด นั่นเป็ด แพ็กน้องเป็ดกันทุกคน เราก็ทำหน้าที่ของเราไปนั่นแหละ เนาะ เชบ นี่ไปแล้ว รอ ทำไมลงมา เหงาจัง คุณจ้างผมแค่คนเดียวเหรอ แถวบี ตัวอะไรวะ ตัวนี้เหรอ โอเคได้แล้วโอ้โห ตัวเหลืองเชีย เด็กแพ็คของครับ เฮ้ย โอเค เอ้ย แถวเอหมี โอเค เราไปโอ้ย แป๊บนึงโอ้ย มีกระต่ายด้วย ตักตักตักนี่เราถือหมีเห็นไหมดึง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 น้องหมี แฮก ส่งไป ใส่สายพานไปเลยลำเลียง ไปแล้วน้องหมี Good job แน่นอนเราทำหน้าที่เก่งอยู่แล้ว <laughs> จรวดจรวดอีกแล้วเหรอ โอ้ย เด็กผู้ชายสั่งสินะ แพ็ค ไม่มีเสียง ดึงเดฟเลย ไปแล้วของไปแล้ว ก็จับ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 เก่งมาก ออเดอร์มันมาทีละ ชิ้นทีละชิ้น เสียงอะไรอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่ฉันควร จะเป็นเพียงสภาพอากาศ ตรวจสอบเสียงที่ไหนอะ ทุกคนว่าเราจะเดินถูกทางไหม เอ้ย ถูกอยู่ ว้าว นั่นคืออะไร นั่นอะไร มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว อะ ออกไปเดี๋ยว นี้ ไปเดี๋ยวนี้พวกเขากำลังโกหกคุณ คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ เออฉัน ไปไม่ได้ฉันต้องการงานนี้ เพราะฉันไม่มี โอ้ โอ้ยตกใจ เออทุกคน เขาบอกให้เราออกไปอ่ะ
You're back. I mean, of course you're back.
คุณกลับมาแล้วฉัน หมายถึงแน่นอนว่าคนกลับมาทำไม
Why wouldn't you be?
คนจะไม่กลับ
We heard you saw some sort of monster in there.
เราได้ยินว่าคุณเห็นสัตว์ประหลาดในนั้นรู้ได้ไง
I just wanted to assure you that there is no monster.
ฉันแค่อยากจะบอกคุณไม่มีสัตว์ประหลาด จริงเหรอ
Anyways, you should get to work now.
อย่างไรก็ตามคุณควรไปทำงานตอนนี้ ทุกคน เดี๋ยวจะไปหาตัวเริ่มเลยอ่ะ ถ้าโรงงานมันจ้างอะไรคนเดียวเนี่ย แถวเอกระต่าย ว้า โอ้ my god มันอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ โอ้น้องกระต่าย เฮ้ยมันอยู่นี่ด้วยอ่ะ มันก็ตัวอะไรอ่ะเราคน โอ้ ขนลุกเลยอ่ะ ไม่ต้องมากดจบอะไรล่ะ หยิบของอันแรกก็เจอเลยอ่ะมันจะอยู่ไหมอ่ะ อะจะ เออน้องเป็ด เฮ้ย โอ้เรา มาถึงเราก็โดนเลยอ่ะวันนี้อ่ะ โอ้ ลืม เราดูรีบเฮ้ยไม่เอานะ ทุกคน ดูจิเราจะทำยังไงดี ไม่มีอะไรกูจอบเราห่อของดีจุดๆเลย ค่อน ข้างน่าสงสัยที่พวกเขาให้ฉันอยู่ในโรงงานนี้ครับ ใช่ไหมวิธีที่พวกเขาพูด วิธีที่พอดูเหมือนว่าพวกเขากำลังซ่อนอะไรบางอย่าง ช่างเขาช่างเขา ช่างเขา ปล่อยเขาไป เราทำงานแค่คืนนี้ก็พอแล้วไหมอ่ะ อุ้ย เราถือมีเอง แล้วมันยังไงอะมันจ้างคนแพ็คแค่คนเดียวเนี่ยมันได้เหรอ ขี้งกไปป้าโรงงาน โอ้โห ไป เราต้องมาเจอกับตัวมันคือตัวอะไรอ่ะ กูจอบจ้ากูจอบอยู่นะ ตัวตลกแถวซีอา อยู่ไหนอะ แถวซีเลยเหรอ ตัวตลก โอ้โห ทุกคนแล้วมันทำไมมาอยู่เนี่ยเหรอ ค่อยเอาออกมาแล้วกัน ตัวตลกนะ แล้วดูหน้าน้องนะทุกคน ดีนะไม่หันหน้าใส่เรา เอา หัวน้องติดเข้ามาด้วย น้องตาตลก มีบ้านให้น้องแล้วนะ บ๊ายบาย โอ้ทุกคน อันนี้เราจะเจออะไรอีกไหมอ่ะเราจะเจออะไรอีกไหม Good job ผมบอกของดีอยู่แล้วคุณ แล้วทำไมเราไม่เอาโทรศัพท์มาด้วย โอ้ทุกคนแค่ลุกแล้วยังไม่ทำอะไรเลยแค่มันบอกให้เราไปห้องนั้น ตีของ มีข้อความใหม่มา เสียงโทรศัพท์สั่น ใช่ไหม
Our sensors are reporting that there is movement near the back hallway.
เซนเซอร์ของเรากำลังรายงานว่ามีการเคลื่อนไหวกับ การเดิน
Could you check it out? It's probably just a malfunction.
คุณสามารถตรวจ ได้หรือไม่อาจเป็นเพียงแค่ความผิดพลาด
There should be a key hidden somewhere around the office.
ควรมีกุญแจที่ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งรอบๆสำนักงาน คุณค้นหากุญแจ อันนี้มันไม่ใช่ใช่ไหม อ้าว ทุกคนมันแผนกต้อนรับมันอยู่ตรงไหนอะอันนี้ไม่ใช่แผนกต้อนรับแผนกถูกแล้ว อ้าวเรานึกว่ามันอยู่ตรงนี้นี่แผนกต้อนรับ หรือว่ามันทางที่มันจุดๆไว้นั่นแหละถูกต้องแล้ว ไปก่อนก็ได้ อันนี้มันคือไปไหนอะนั่นไง ประตูล็อก แล้วแผนกต้อนรับอยู่ทางไหน ใครทราบ ก็ห้องนั้นล่ะถูกไหม มันห้องมันมีไม่เยอะ ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เอาหน้าไถมันให้หมดไปเลย ทุกคนเราว่าเนี่ยตรงนี้มันคือแผนกต้อนรับไหมอะอ้าว โอ้ยกุญแจอยู่นี่ เออก็ถูกแล้วป่ะตรงนั้นนะคะเนี่ยต้อนรับแล้วเขาโอ้ยมันมืดไงทุกคนกว่าจะไปถึง กลับมาแล้วจ้าถือกุญแจใส่ไปใส่มาเอาจะไขกุญแจก่อนสิโอ้ คนมันดังมาจากห้องนี้ การเข้าถึง โอ้ โอ้ โอ้โอ้ทุกคน เอ้ยไปไหน โอ้ my god ตกใจมากเมื่อกี้นี้มันหายไปแล้ว โอ้ยคนแขนลุกเลย ฉันควรโทรหาตำรวจใช่ โอ้ เฮ้ยทุกคน เราตกใจอ่ะ ตำรวจ อ้าว ไม่ได้แม้แต่จะพยายาม What คืออะไร มันคือเสียงอะไรอ่ะ เอ๊ะ คืนที่3แล้วนำรอยยิ้มที่สดใสมาทำงาน ใคร
We heard about what happened last night.
เราได้ยินกับ เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
That factory has always had strange things occur,
โรงงานนั้น เคยมีสิ่งแปลกๆเกิด ขึ้น
ever since the incident.
นับตั้งแต่นั้น มา
We thought it was just a rumor amongst employees, but clearly it wasn't.
ฉันคิดมันเป็นแค่ข่าว ลือในหมู่พนักงาน แต่ เห็นได้ชัดว่า ไม่ใช่อย่างนั้น
The factory has suffered from a water leak last night, due to the terrible storm.
โรงงานต้อง ทนทุกข์ทรมานจากการรั่วไหล ของ
We can't have you leave until it's clean.
อ้าว เราไม่สามารถปล่อยให้คุณไปได้จนกว่ามันจะทำความ สะอาด
Once you're done, feel free to leave. We'll give you some extra pay for your experience.
เมื่อคุณทำเสร็จ อย่าลังเลที่จะ ไปฉันจะให้เงิน ไอ้ โอ้ย ให้นายจ้างป้าเนี่ยออกทางนี้เนาะนี่คือทางออกนะทุกคน ทางออก เขาบอกว่า อย่าบอกนะว่า ไม้ม็อบอยู่ไหน ไม้ม็อบอยู่ไหนคะบอม มันบอกให้คนหาไม้หลุมปืนก่อนโอ้นี่ไง แล้วเราทำไมอ่านไม่หมด โอ้ยเสียเวลา ทุกคน เราจะบอกว่า เราอะ จะเช็ด อันนี้อันสุดท้าย เราจะไปเช็ดในนี้ก่อนนี่ พอเขาบอกว่าเสร็จแล้ววิ่งกลับบ้านไปเลย นั่นแหละ เราจะเช็ดอันไกลๆก่อนแล้วเราค่อยเช็ดอันใกล้ๆทีหลัง เราจะได้ไม่สูญเสียพลังงานการวิ่ง ไงโอ้โหสุดยอด อ้าว เราหยิบมาทำอ้าวทุกคนมันเช็ดไม่ได้มั้ง แล้วเราหยิบจรวดมาด้วยเนี่ย โมแต่โม กดหยิบของมาด้วย <laughs> ค่ะอันสุดท้ายแล้วเขาบอกว่านี่เตรียมเลย ฮะ ก็ จะนี่เขาบอกว่าไปได้เลย ใช่ไหม มีอะไรอีก โอ้ย ต้องไปดูข้อความก่อน ไอ้คุณบอกว่าเช็ดแล้วกลับบ้านเลยไง
Our sensors are picking up more motion inside the building again.
เซ็นเซอร์ ของเรากำลังรับการเคลื่อนไหวภายในอาคารอีกครั้งไม่ไป แล้ว
I think it came back.
ฉันคิดว่า
You need to hide right now.
มันกลับมาคุณต้องซ่อนตัวตอนนี้
When this factory was built, a secret passage was made in the reception walls.
โรงงาน แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นทางเดิน ถูกสร้างขึ้นในกำแพงภายใน
It will lead you outside, try to find it,
ต้อนรับมันจะทำ
quick.
ตรงนี้หรอ อุ้ย อ้า โอ้ อะ ไปไหนอะ เอา มันตันแล้ว แต่เราออกมาได้แล้วใช่ไหม หรือเราต้องเดินไปตรง <gasps> การสิ้นสุดที่ดีว้ายทุกคนเรารอด ดีนะเราเขาบอกทางออกให้เราว่า <laughs> อยู่ในป่าต่อ <laughs> เฮ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้ ฝากทุกคนกด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย